กราบสวัสดีชาว Cabal ทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับผม nutserx นะครับกับเกม Cabal Infinite Combo นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเกรดตัวละครสักหน่อยนะครับกับของสวมใส่จะเป็นชิ้นไหนจะเป็นอย่างไรนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยละกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครอยากเติมเกมราคาถูกฝากร้านไว้ด้วยกับร้านสเตล่าโกพัทนะครับไปดูกันเลย สเตล่าโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูกรีวิวแน่นระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญบริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100% ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Go Plus สำหรับในส่วนของวันนี้นะฮะผมจะมาทำการอัปเกรดนะครับ Extreme Upgrade เนาะก็ตอนนี้มันอยู่ที่ 6 นะผมคิดว่าน่าจะทำ7ทำ8ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในงบประมาณ 1000M นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะกับในส่วนของหินนะครับอัปเกรด Core Level 5นะครับเพราะว่าในส่วนของการอัปเกรดนะครับเขาต้องใช้ในส่วนของ Extreme Core Level นะครับรวมทั้งหมดนะครับ Maximum Core Level นะฮะอยู่ที่ 20 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องใส่หิน 5 ทั้งหมดนะครับ 4 ก้อนนั่นเองนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือผมมี Core Level 7เว้ยทุกคนแต่ว่า มันเอาไว้แบบ ทำเลเวลสูงๆอ่ะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำ จากการผสมเอาละกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกเข้าไปที่ Item Shop นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของหน้าอัปเกรดนะฮะแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนอยู่เลยว่า Extreme Core Level 1 นะครับ 50 อันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะกดไปเลยนะครับ ผมซื้อไปทั้งหมด สัก อันนี้ก็จะเป็น 10 นะครับ เอาไปก่อน 500 แล้วกันนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้พอด้วยแต่ผมคิดว่าไม่พอหรอก นะครับ ก็เอาไปเลยนะครับ อีก 5 อีก 10 นะครับ เอาอีก 10 พอ โอเคนะครับ ก็ 1000M เนาะ ทั้งหมดนะครับ 1,000 ก้อนเลเวล1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมนะครับจะทำการผสม ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ กดไปเลยแล้วกันนะครับ สร้างทั้งหมดเติบ ไปอีกเติบ เติบ โอเคครับเลเวล2ผมได้ทั้งหมด157ก้อน นะครับ กดไปเลย กดไปอีก และกดไปอีก กดไปอีกโอเคครับเลเวล3นะครับผมมีอยู่45นะครับไป ไป ไป เลเวล5มีอยู่3นะครับเลเวล4มีอยู่2ปั๊บ เรียบร้อยครับตอนนี้ มีอยู่3ก้อนนะครับสำหรับในส่วนของ Extreme Upgrade นะครับก็มีอยู่แค่3ก้อนก็ บวกไม่ได้อะทุกคน นะครับแต่ว่าเลเวล7ผมมีอยู่20เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราจะทำการบวกแบบ ในส่วนของอันอื่นก็น่าจะขึ้นได้อยู่นะทุกคน ถ้าผมบวกแบบดาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอลอง test หน่อย ว่าถ้าเกิดดาบมันใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้24ใช่ป่ะ อันนี้เป็น28ก็จริงๆแล้วต้องใช้เป็น เลเวล6เว้ย6 4 24นะครับก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ยังไม่บวกแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเกรดนะครับเพราะว่า Forge Gem ก็ไม่พอด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวไปคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับรู้สึก fail เหมือนกันว่ะ <laughs> ตีบวกให้เพื่อดูไม่ได้นะครับอันนี้ก็ Extreme Core Level 6 เองนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปทำการฟาร์มก่อนละกันนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะได้นะถ้าเกิดว่า เราซื้อของอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนะผมจะ ทำการ ซื้ออีกนะครับอีกสัก5อันนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าโหขั้นตอนมันเยอะมากนะครับทุกคน มันทำยากนะครับ อันนี้นะครับ เฮ้ยมีลุ้นว่ะอันนี้มาดีว่ะ มาดีว่ะ เฮ้ยได้มา4ว่ะทุกคน ได้4ว่ะ ได้4อันแล้วว่ะ เดี๋ยวนะผมขอ กดอีกว่าเดี๋ยวเงินมันจะไม่พอเอาทุกคน นะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้เรามีอยู่4ก้อนนะครับสำหรับเลเวล5ผมมีเลเวล6อันหนึ่งนะครับ เก็บไว้ก่อนเนาะแล้วก็เลเวล1 2 3ก็มีประมาณนี้ โอเคนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ใช้5 6ได้แต่ว่า เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตี Extreme นะครับ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะนะครับมาดูกันอย่างเช่นถ้าเกิดจะทำการตีบวกรองเท้านะครับ Up Extreme นะครับสมมุติว่าผมใช้อันนี้นะครับ4อัน เนี่ยเราใช้ 70M เลยนะครับทุกคนซึ่งมันแพงมากนะครับต้อง คอย save ในส่วนของทรัพยากรไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ 80M เห็นปะกดคลิกหนึ่งก็หายแล้วนะฮะตอนนี้ผมมีเงินอยู่แค่นี้ด้วยก็ตอนนี้นะครับเงินเราหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปฟาร์มทุกคนวิธีฟาร์มง่ายๆ AZ เลย นะครับนี่นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก2ดันนี้นะครับดันปีก drop ของดีมากนะครับก็ประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า จริงๆก็อยากบวกให้ดูแต่ว่าทรัพยากรมันไม่พอแต่มันใช้บวกได้ไหมใช้บวกได้นะแต่ว่าเสียดายนะครับ ก็กลัวไม่ติดแล้วก็กลัวไม่คุ้มด้วยยังไงก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าตีไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมคิดว่าผมว่าจะเล่นต่อนะครับแล้วก็สักระยะหนึ่งอ่ะคงจะต้อง ทำในส่วนของสมุดด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับสวัสดีครับเจอกัน สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยและที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับ